อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ อยู่กับพราวในช่อง Prawfar_kk แล้วก็คุณแม่นะคะวันนี้
สวัสดีค่ะคุณลูกค่ะ
<laughs>
เอ่อก่อนที่เราจะ
ก่อนที่เราจะไปดูอย่าลืมกดไลค์
อ่า
กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ พราวทำคลิปเอ่อสกินแคร์กับ Make Up กับพี่จันจิแล้วก็หลิงหลิงไป
อืม
หลายคนก็อยาก
อืม
เอ๊ะไม่ได้เจอแม่นานแล้วคิดถึงอะไรเงี้ย อยากให้แม่มาทำว่า Make Up ของแม่เนี่ยใช้อะไรมั่ง เพราะว่าแม่แต่งหน้าสวย
อืม
เป็นคนแต่งหน้าเองตั้งแต่เด็กใช่ไหมยันตอนนี้ห้าสิบสาม
ถูกต้อง
แล้วก็ยังแต่งเองอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็ความสว่ยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของแม่มาก
ใช่ใช ถูกต้อง
แบบวันไหนออกจากบ้านคือต้องแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มทุกครั้งไม่เคยเห็นแม่แบบหน้าสดออกจากบ้านเลยตั้งแต่เกิดมาชีวิตเนี้ยทุกคน
ถูกต้องเห็นยากค่ะลูกเห็นยากเพราะแม่เนี่ยนะเขาบอกแล้วสู้ตายเลยเรื่องความสวยเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เออ อ่า
ยอมไม่ได้ค่ะลูกห้าสิบสองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบในอนาคตถ้าอยู่ถึงมันก็ต้องยังสวยและก็เด้งอยู่นะคะ
กระเด้งอ่ะแม่แม่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนทำศัลยกรรม
เด้ง ครับ โอ้ลูกจ๋าลูกมีตังค์ลูกพร้อมลูกทำเลยนะคะเดี๋ยวนี้โลกมันไปถึงไหนแล้วยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมา
ไปทำ anti anti เออไม่สวยธรรมชาติปลอมโอ้ยไปทำแล้วมันทุกสิ่งทุกอย่างดูปลอม
ไม่ใช่ลูก
อืม
สมัยก่อนกับสมัยใหม่นี่มันต่างกันถ้าสวยปุ๊บเงินทองมันจะตามมาถ้าสวยปุ๊บเงินทองมันจะตามมาเงินทองมันจะตามมา
อืม
จำไว้นะคะลูกอย่าหยุดสวย
เออ
ของแม่นี่อย่างว่าถือว่าดูแลตัวเองมาดีตั้งแต่สาวๆก็ยังไม่ค่อยเท้าย่อนยานเท่าไร <laughs> แต่มันก็มีปัญหาบางทีก็ตีนแปดตีนกาตีนไก่มันก็ขึ้นมั่งตามสภาพบูท็อกตรงมาอ่า
อืม อืม
มาหน้าพอหน้าทำมันก็ไป
เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันก่อนดีกว่า
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะพูดถึงสกินแคร์นะคะที่พาวจะเปิดขายแล้วในเร็วๆนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของพาวเองนี่เลยแต่ดัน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 พราวฟ้าสกินแคร์นะคะ อันนี้เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เป็นครีมองุ่นทุกคนที่มีไฮยาแปดชนิดนะคะ
อืม
ช่วยให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
อืมถูกต้องค่ะ
อืม อันนี้กล่องเสร็จแล้วดีใจมาก เพราะว่าทำเนี่ยซุ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วหลายเดือนมากอืม
กันยาปีที่แล้วทุกคนเนี่ยเพิ่งได้ เพิ่งส่ง เขาเรียกว่าอะไรขวดมาแพ็กเกจจิ้งเนี่ยเพิ่งได้ติดขัดเยอะมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เพค เกจจิ้ง
แก้ไปแก้มาได้สีที่ถูกต้อง
โดนใจของพาวเลยนะคะ
อืม
แล้วก็นี่ครีมขนาดทดลองของพาวนะคะที่ทดลองมาแล้วแบบหลายรอบมากๆ
อืม
เพื่อให้ถูกใจมากที่สุด แล้วก็ทำให้เห็นผลมากที่สุดนะคะเนื้อครีมสีม่วงนะคะม่วงอ่อนๆนะคะทุกคน
อืม อืม
หม่ามีแอบทามาแล้ว
ทาเรียบร้อย
ทาเกาะเลยก่อนแต่งหน้านะจ๊ะ
อืม อืม
เพราะว่าผิวหน้า ต้องเรียกว่ากลับมาจากดูไบต้อง บำรุงอย่างเร่งด่วนอะ
อืม ใช่
ทาให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็ลำคอด้วย แล้วก็คนที่เป็นเขาเรียกว่ากดไลค์แฟนเพจอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครได้เป็นแฟนตัวยงของเพจเนี่ยพาจะทำแพ็คส่งฟรี ให้ตลอดทั้งปีนี้เลย เออ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์ให้รูปให้คลิปของพาวนะคะ จะได้เป็นแฟนตัวยง แล้วก็รับสิทธิ์โปรส่งฟรีตลอดทั้งปีนะคะ ในส่วนของพราวฟ้าสกินแคร์ค่ะ
เย
เย้ แล้วมีอะไรอีก
้
ก่อนที่จะแต่งหน้า
อืม
นี้ผลิตภัณฑ์ของคุณแม่นะคะ
สบู่ค่ะคุณลูก สบู่นะคะ เห็นชัดไหม ชัดไหม
ชัดแล้วชัดแล้วเออ
ชัดอยู่นะ โอเค สบู่ล้างหน้า
กัญชากัญชง
อ่า พูดได้เนาะ เราพูดได้เนาะ
พูดได้พูดได้ค่ะ
อ่า กัญชานะคะลูก เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณแม่เอง ช่วยในเรื่อง
หน้าใสไร้สิวค่ะ ลดสิวผดผื่น แล้วก็ทำให้หน้าตึงกระชับ
ลดความมัน คุมมันด้วย
อืม
อืม
ก็ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ตัวนี้
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดสวยไปวันๆค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ
ใช่
แอดสวยไปวัน
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์กัญชาของคุณแม่เนี่ยก็คือมีหลากหลายสินค้ามาก
ๆ อืม
น้ำผึ้งดองกัญชาที่จะขายดีอีกอย่างหนึ่งมากๆนะคะ
อืม ใช่ใช่
ก็น้ำผึ้งดองกัญชาเนี่ยพาแนะนำเลยสำหรับคนที่นอนยากนอนหลับแบบไม่สนิทนะคะ ชงใส่มะนาวใส่โซดานะคะ หลับสนิทตื่นมาสดชื่น
คนที่ดื่มกาแฟนะคะ ใช้แทนน้ำตาลได้ คุณจะอารมณ์ดีทั้งวันบอกได้เลย
ใช่ ใช้ครีมกันแดดนะคะ ถึงวันนี้จะไม่มีไม่มีแดด แต่ว่าเราก็อาจจะเจอแสงไฟใดๆนะคะ
อืมต้องใช้ต้องใช้
ว่าจะใช้ครีมกันแดด อันนี้เป็นของ เอลต้าเมดเนาะทุกคนใช้ดีมากนะคะ เพราะว่าโปร่งสี มันไม่ทำให้เครื่องสำอางเปลี่ยนสีค่ะ
ของแม่ก็ไม่มีอะไรมาก เอ่อ แต่งหน้าก็คือล้างหน้าคลีนหน้าให้สะอาดเสร็จปุ๊บก็คือลงตัวบำรุง ตัวบำรุงก็ใช้ของลูกนี่แหละค่ะ
อืม
เราใช้ด้วยกัน
พราวฟ้าสกินแคร์นะคะ
พระฟ้าสกินแคร์ก็ใช้ของลูกไปแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ลงกันแดด กันแดดของคุณแม่ก็ไม่มีอะไรมากก็ เอส พี เอฟ ห้า
ห้าสิบหรือเปล่า
เขาเรียกห้าสิบ ห้าสิบบวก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 
ไม่ใช่ห้าไม่น่าใช่ห้า
แล้วก็บวกบวก สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ด้วยอายุอานาม ห้าสิบสาม เนี่ยจะเป็นฝ้าเลือด เพราะฉะนั้น
เนี่ยมีฝ้าถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะแม่มีฝ้าตรงแก้มเยอะนะเป็นฝ้าฮอร์โมนอะ
ใช่ใช่ ช่วงช่วงนี้ อืม ช่วงนี้คือรักษายังไงก็ไม่หาย ไม่เลเซอร์
อืม
เพราะว่าเลยจุด ไปเลเซอร์มาเยอะมาก
เลเซอร์จนเสียตังค์แบบไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
เป็นแสนแสนแล้วก็หลายแสนนะคะ คุณพราวเขาจ่ายมาเยอะมากกับเรื่องฝ้า
ก็ไม่หาย
คุณหมอท่านก็บอกว่าทำได้แค่จางลงนะคะแต่ไม่มีคำว่าหายขาด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะหายขาดก็คือรอให้คุณแม่
หมดวัยก่อน
เอ่ออายุมากกว่านี้ก่อนอีกสักประมาณน่าจะสักสามปี
หมดฮอร์โมน หมดวัยทองอ่ะค่ะ
สามปี
เดี๋ยวพาจะทาลิปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าเขาซีดมาก ทาให้มีสีนิดนึง
คุณแม่ใช้นิ้วเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราแต่งหน้าเนี่ยเรานิ้วมือเราเนี่ยคือมันดีที่สุด
อืม ฝ่ามืออรหันต์เหรอ
ใช่ฝ่ามือเราหันเลยจะจิ้มจะกดจะอะไรมันความรู้สึกมันดีที่สุด วันนี้ไม่มีเอ่อแบรนด์หรูหราไฮโซอะไรทั้งนั้นนะคะ จะเป็นแค่บางตัวบางชิ้นเท่านั้น เพราะว่าคุณแม่อยากให้ลูกๆทุกคนเห็นว่าเออการแต่งหน้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแบรนด์แพงหรือว่าแบรนด์เนมเสมอไปนะคะแต่ถ้าเราแต่งเป็นมีวิธีการแต่งที่ดีมันก็สวยได้
อืม ใช่ค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วนี่แท่งละยี่สิบบาท แท่งละยี่สิบบาท
ที่ไหนซื้อที่ไหน
โอ้ มีทุกที่เลยครับ เอ่อ ร้านที่เขาขายเครื่องสำอางอะ เขียนตาของแขก
อันนี้ก็ยี่สิบเหรอคะ
ใช่ ยี่สิบบาท
อันนี้ซื้อที่ไหน
อันนี้ซื้อที่ไม่ใช่วัดแขก
วัดแขก
เอ่อ พาหุรัตน์ก็มี ถ้าไปพาหุรัตน์เนี่ย โอ้โห ซื้อเราก็จะไปเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งห้าชิ้นนะคะ อ่ะ
วันนี้คอนซีลเลอร์พาจะใช้เป็นของไปซื้อมาแล้วนะคะ Hourglass นะ จากที่คลิปที่แล้วนะคะ โดนพี่จันจิกับน้องหลิงหลิงป้ายยานะคะ ไปลองก่อนลองแท่งเล็กๆ Hourglass วันนี้พาวใช้สีฟอนนะคะ สีฟอน จะออกเหลืองๆนิดนึง ก็ทาไปเลยค่ะใต้ตา กับมุมปากนะคะ อาจจะทาใต้ตากับมุมปาก แล้วก็ตรงส่วนของหน้าผากนิดนึง
ของคุณแม่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการปิดนะคะ ปิดฝ้า
ปิดฝ้าใช้อะไรปิด
ใช่ ใช้ตัวมันเป็นตัวเอ่อรองพื้น
นี่หนูเห็นใน TikTok อะ
ถูกต้องนี่แหละ แม่สั่งมา
หรอใช้ดีไหมคะ
ดีสามร้อยปลายปลายนิดนึง
เห็นที่เขาเอามาปิดฝ้าใช่ไหม ปิดแบบปานอะไรสักอย่างอะ
ใช่ถูก ถูกต้องปิดภาพ ปิดฝ้า ปิดปานนะคะ แล้วก็รอยหลุมสิว
แล้วมันปิดได้จริงไหม
ได้จริงจริงจริง
ก็หายอยู่นะฝ้าแม่อะ
หายหายอยู่ หายอยู่ เพราะเดี๋ยวพอเราลงแป้งปุ๊บเนี่ยก็แบบกริบเลยอ่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนลงของแม่เสร็จแล้วอุ้ยเดี๋ยวลง
เสร็จแล้วเหรอ ลงผิวเหรอ
ลงอันนี้ ลงอันนี้อีกนิด ตอนนี้คือขั้นตอนของผิวเบื้องต้นเสร็จ อันนี้เพิ่งได้จากลูกสาวมาตะกี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะลอง
ไฮไลท์
ลองทาเป็นไฮไลท์
ของ Red Earth นะคะ
อ่า ตัวตัวนี้นะลูก
มันมีเคาน์เตอร์แบรนด์แหละทั่วไปนะคะ แต่พาน่าจะซื้อที่สนามบิน ต่อไปพาจะใช้รองพื้นแบบนิดเดียวจริงๆนะคะ วันนี้พาจะใช้รองพื้นของยิปแซง ยิปแซงรุ่นอะไรเนี่ย รุ่นอะไรไม่รู้อะทุกคน รุ่นนี้นะคะ ของยิปแซงเนาะ
โอ้โห ดูฉ่ำมันวาวมากเลยอะลูก
มันฉ่ำใช่
เออ ฉ่ำวาวมากเลยอะ แค่ลงติ๊กแค่ติ๊กเดียวเดี๋ยวตอนนี้ดู
ใช่ใช่ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนอะพาก็คือแบบจะแต่งหน้าน้อยมากๆเนี่ย
ส่วนมากน้องพราวจะหน้าสดตลอด
อืม ไม่ค่อยไม่ค่อยแต่งหน้า
ไม่ค่อยแต่ง แป้งตัวนี้ก็เอ่อของลูกเหมือนกัน
เพิ่งให้เมื่อกี้โละเครื่องสำอาง
ใช่
คือเยอะมากอ่ะแล้วด้วยหมาพอใช้คนเดียวไม่หมด
อันนี้ก็ลูกลูกให้มาเหมือนกัน
จริงๆอันนี้หนูไว้ใช้งานผิวนะ แบบผิวตรงเนี้ยทุกคน
สวยนะอืม
ก็จะทาตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้นะคะ เราจะโดนแสงแดดนะเวลาถ่ายรูป มันจะทำให้ผิวดูฉ่ำ
อ๋อ
ผิวดูแบบไม่แห้งนะคะ อิ่มน้ำเห็นไหมทุกคนเห็นปะ L'Oreal Princess นะ
อ่าใช่ใช่
พอใช้เบอร์ศูนย์สองก็คือใช้ดี
อืม ใช่
คือทาแล้วมันเหมือนปกปิดอ่ะ มันเป็นงานผิวที่ค่อนข้างปกปิด
ใช่
แล้วก็จะปัดแก้มของแม่ใช้อะไร ยังไม่จบกับไฮไลท์เหรอ
เนี่ยกำลังลงอันนี้
นี่ก็ไฮไลท์อีกแล้ว
ถูกต้องก็ตรงนิดนิดนึงโหนก แล้วก็หน้าผากทีโซนอะหน้าจมูกอืมแค่นี้แล้วก็เลื้อยมันลงมาคออีกหน่อยนึง
อืม อืม อันนี้เป็นไฮไลท์ของนานะคะ ใช้จริงไม่จริงโจ
ไฮไล ท์ใช้จริงเปิดให้ดูเลย
้ นานะคะไฮไลท์ของมามีเนาะอันนี้
จะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วเนี่ยนะเห็นไหมแล้วก็
นาก็นาก็แบบ pigment ของเขาอะสวย
อืมใช่
สีมันแบบติดชัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อ่า ต่อมาพาจะปัดแก้มนะคะ
คิ้วยังไม่ได้เอาลงแก้มก่อนจะได้มีสีสัน
ใช่ใช่น่าจะได้มีสี แก้มวันนี้พาจะใช้ของ Hourglass นะคะ สีนี้นะคะทุกคน สีที่พาใช้จะชื่อ Ambient ค่ะ Ambient
ของคุณแม่ก็ หนาเหมือนเดิม นะครับอันนี้
ก็ทาไปเลยนะคะทั้งสองข้าง สีนี้จะแบบติดแบบออกระเรื่อระเรื่อนิดนึงนะ ไม่แบบเข้มมากอะไรอย่างนี้ นี่ ที่เหลือก็ปัดตรงกราม อ่าสวยแต่มันไม่ค่อยมีสีเยอะ สีออกไม่เยอะ
ใช่
มันมีสองสี
ใช่เป็นสองสี
เป็นแบบสามารถเป็น shading ได้แล้วก็ปัดแก้มได้ค่ะ
อืม ถูกต้องใช่
อืม
แต่ส่วนมากของคุณแม่จะลง
ลงสีชมพู
สีออก ชมพูส้มๆก่อนแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเนี่ยตัดขอบข้างล่าง
อืม
อืมจะประมาณนั้นนะคะ
อันนี้เพิ่งไปสอยมาเลยเมื่อวาน
อ๋อของพี่ผาวอืม
<laughs> ของแม็กของแม็ก สปอนเซอร์ก็คือเสี่ยโบ๊ทเสี่ยโบ๊ทนะคะ สปอนเซอร์ทุกเรื่องนะคะ เสี่ยโบ๊ท นี่สีมันเยอะมากทุกคนมันดูแบบน่าแต่ง
โอ้สวยจัง
น่าใช้มีหลายสีนะคะเนี่ย เป็นแบบ palette ใหญ่นิดนึงเนาะ อันนี้ที่ปัดคิ้วของหนูเหมือนกันปะเนี่ย
ที่ปัดคิ้ว ไม่ยี่ห้อเดียวกันแต่ซื้อเอง
บ๊อบบี้บราวน์
บ๊อบบี้บราวน์นะครับให้ดู ไว้ติดตัวไปทุกที่ใช้หมดไปแท่งที่สองแล้วเนี่ย
อืม อุ้ย
อุ้ยหลุนใช้ดี
หลุนหลุน มันเป็นสีใช่ไหม
ก็มันออกสีเนี่ยหรอกสีน้ำตาลสีขนคิ้วมามีแล้วการที่เราใช้ปัดก่อนแล้วก็มาแต่งคิ้วเนี่ยมันง่ายมากมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
อืม
เห็นไหม ปัดปัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ดินสอมาแต่งเข้าโครงนิดนึงก็พอละก็จบแล้วนี่ข้างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้นิดนึง
อืม มันมีต้องโชว์ที่กล้องด้วยนะว่าทำเสร็จแล้วเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เสร็จก่อน
นี่พาวทารองพื้น แบบรองพื้นตาด้วยสีนี้เนาะ
นี่คือคิ้วของคุณแม่
สวยยังคะ
เสร็จแล้วสวยแล้วนะครับ เห็นไหม
ข้างเดียวหรือสองข้าง
สองข้าง
เข้มขึ้นมาเลยพอแม่มีคิ้วอะหนูปัดแก้มชมพูอะหนูทาตาส้มหนูงงนะเนี่ย
อืมใช่ เอ้า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวถ้าทาตาชมพูเข้าไปนะคะ คืออันนี้นะคะ
อืม
แบบให้มันมีแดงๆนิดหน่อยตรงนี้
ชึบ
โอ้โห สีคือคือติดชัดมากเลยอะ นี่เพิ่งลองครั้งแรกนะ palette เนี้ย
ในตานี้เขาเรียก inner ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ inner ตา
มามามี่ไม่ต้องใช้ดินสอแต่มามี่จะใช้ดินสอแขกเลยอืม วิธีก็คิดหลับตา
หลับตาแล้วก็เขียนเข้าไปเลยเหรอ
ใช่หลับตาเนี่ยแค่นี้เองลูกเนี่ยเนี่ยมันก็จะติดเห็นป่ะแล้วเราก็ต่อหาง แค่นี้ เห็นไหมคะ
เออทำไมทำง่ายอ่ะ
ง่ายมากก็บอกแต่งหน้าไวมากไม่ต้องมานั่งใช้ดินสอแบบโอ้ประณีตประโอ้ทิ่มลูกตาอยู่อันนี้แค่
แค่หลับตาแล้วก็ถูเลย
หลับตา ถูแล้วก็กรีดหางจึ๊บจบ
อันนี้มันเป็นสีทั้งแท่งนี้เลยหรือว่าอะไร
ทั้งแท่งเลยเนี่ยอันเนี้ย
นึกว่า
เป็นปีลูกอันเนี้ยใช้อ่ะ
อืม
ใช่ใช้ได้แบบดีมากอ่ะ
นึกว่ามันมีสีแค่ตรงหัวไง
ไม่ไม่ไม่
พอใช้สีแดงอันนี้นะคะ แดงตรงนี้นะคะ ที่หางตา ถ้าได้เข้ากับสีแก้มนิดนึงนะคะ จริงๆคนที่ทำศัลยกรรมอะ ทาตาโทนสีแดงมันจะทำให้ไม่เห็นรอยช้ำ
เราไม่ได้ลงสีตา
นี่สีนี้ทาหัวตา สีขาวๆค่ะ
สีตาของหมามีวันนี้หมามีโทนสีฟ้าใช่ปะ
อืม
ใช่ไหม
Number seven นี่ก็ซื้อในห้างใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้อง
นี่นะสีนะคะ
อืมสีสวยสีสวยอันเนี้ยอันนี้จะใช้ลูกแม่ใช้ประจำดูสี
Number seven ไม่แพงนะ Number seven น่ะ
โอ้ยไม่แพงแต่สีเนี่ยเนียนสวยมาก
นี่ที่ปัดคิ้วของ แม็ก นะคะ เพิ่งไปลองมา ตรงเคาน์เตอร์เนาะ
ของคุณแม่ใช้ตัวนี้ Dior นะคะ
อันนี้อะไรคะมาสคาร่า
เห็นไหม มาสคาร่า
อันนี้ดีมากดูดิปัดแล้วแบบขนคิ้วตั้งจัดทรงได้ดีนะคะ อันนี้ของหนูหรือของแม่เนี่ย
ของของหนูของแม่ลูกดินสอเขียนคิ้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของหมามี
ก็ Bobbi Brown เหมือนกัน
บอบบี้บราวน์เหมือนกัน
แต่พาวก็ใช้อันนี้นะ ทา
ก็แม่แม่ก็ดูที่ลูกใช้แหละมามีก็เลยไปถอยมาด้วย
ไม่ว่าพาวจะใช้อะไรแม่จะคิดว่าสินค้าที่พาวใช้มันดีทั้งหมดแล้วเขาก็จะไปตามตาม
แล้ว ถ่ายรูปไปด้วยแต่แล้วเอาอันเนี้ยพอไปที่เคาน์เตอร์ที่ช็อปเขานะบอกเอาอันเนี้ย
อืม
ง่ายไหม
ง่ายมากฮะ
มามีเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเสร็จ
ยังไม่ทาลิปเลย
ก็ใช่ลิปนี่ไงลิปสีนี้เลย
หนูก็จะเสร็จแล้วหนูไม่ค่อยได้ทาตาอะไรเยอะหนูทาคิ้ว
ใช่ ส่วนลิปของมามี่มามี่ใช้ Bobbi Brown เหมือนกันนะคะเรา
You can't keep me in a cage made Tying ideas, it's rusting out faster by the day.
ไม่ชอบที่ดัดขนตาอันนี้ของ Oriental Princess มันดูไม่เข้าเบ้าตา
เออที่ดัดขนตาเนี่ยของมามี่อะมามี่ชอบของชู รู้สึกว่ามันเท่าเข้ากับเบ้าเบ้าตาหมามี่มาก
ชู อืม
มันจะพอดีเด๊ะเลยอะเวลาดัดอะ
หนูมีหลายอัน
เหรอ
อันนี้ของ Shiseido
เหรอ
ที่ดัดขนตาของ Shiseido ก็ดีนะคะ แล้วก็จริงๆมี inliner อันนี้คือดีมาก inliner ของ แม็ก อะเพิ่งไปลองมาตัวนี้นะ ทุกคนถ้าถ้าแบบรู้สึกว่าทาแล้วเฮ้ยตาเลอะตาไหลเลอะใต้ตาภาวะแนะนำอันนี้เพราะว่าต้องใช้แบบ eye remover เท่านั้นถึงจะเอานางลงเอานางออกได้ทาใต้ตานะคะทำให้ตาแบบดูกลมโตใช้อันนี้ Hourglass อีกแล้วนะเพราะว่าชอบแพ็กเกจของ Hourglass เพราะว่าแบบเขาเป็นสีทองอ่ะแล้วเขาดูแบบ elegant ดูสวยอ่ะเธอเวลาหยิบมาไม่อายเพื่อนไงเธออย่างเงี้ยเห็นไหมนางแบบเลี้ยงเส้นให้ดีมากอืมเอาสวยแบบพอประมาณพอเดี๋ยวคนงงอ่ะแล้วก็ทาลิปนะคะจะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการวันนี้
Elegant เสร็จสิ้นพิธีการ
เป็นแบบลิปที่ไม่ matte นะคะถ้าไม่ริมฝีปากดูเต็มอ่ะแล้วก็ทำให้ไม่ตกร่อง Bobbi Brown นะคะสีอันนี้เขาบอกว่าเป็นสีที่ขายดีนะคะชื่อสี Clutch สี
สวยนะสีสวย สีสวย
Clutch นะคะ
To the break of dawn.
นี่สีสวยจริงก่อนจะลาไปนะคะมีบทเพลงมาฝากค่ะหนึ่งเพลงนะพอซ้อมร้องแต่เมื่อคืนแล้วให้แกได้โชว์หน่อยอะ
ใช่ สิบเที่ยว
อ่ะไป
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องต่อ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำไม่รู้จะทำยังไง
เออ ประมาณนี้นะคะ พอให้ได้หายคิดถึงเนาะคุณแม่เดี๋ยวเผื่อแบบว่าอยากทำคอนเทนต์อะไรกันอีกก็เดี๋ยวจะให้คุณแม่มาทำนะ เพราะว่าช่วงนี้แม่อยู่กรุงเทพและเดี๋ยวหาทำกับคุณแม่บ่อยๆนะคะก็ฝากคอมเมนต์มานะคะว่าอยากเห็นพราวกับคุณแม่มาทำคอนเทนต์อะไรกันอีกนะคะ
อืม ใช่ใช่
จะมาอัดให้เลยอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องพราวฟ้าด้วยนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบา
bye bye รักนะทุกคน
ย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
bye bye
แม่ต้องจุ๊บเป็นคังคูใบ
จุ๊บยังไง อ๋ออย่างนี้เหรอ?